สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับ จากบ้านสิงขรประเทศพม่าครับนี่ มาทำเรื่องเกี่ยวกับ ระบบไฟครับที่จะ การลงทุนที่จะเข้าหมู่บ้านครับนี่ก็จะพาไปให้ดู ในหมู่บ้านครับว่า ในหมู่บ้านสิงขรนี่มีอะไรบ้างครับ นี่ถนนหลักครับ ถนนหลักก็สองข้างทางก็จะมี บ้าน สองข้างเลยครับแต่ ไฟส่วนมากที่นี่ก็จะใช้เป็นระบบโซล่าครับ ระบบโซล่านี่ยังเป็นถนนหลักนะครับยังไม่ได้ถนนในหมู่บ้าน ถนนหลักนี่คือเส้นทางที่ไปตะนาวศรีจากมูดองครับจากด่านสิงขร แล้วก็ไป โมเดานะครับ ครับนี่ก็สองข้างทาง สองข้างทางนะครับ สองข้างทางเส้นหลัก หมู่บ้านสิงขรก็มีประชากร หรือว่าบ้านเรือนก็ประมาณ450หลังคาเรือนครับ แล้วก็ประชากรนี่ก็จะเพิ่มขึ้นครับ แต่ไฟฟ้าก็ยังไม่มีครับ ตอนนี้ที่ทางเราต้องการก็คือ ไฟฟ้าประมาณ500กิโลวัตต์ครับเครื่องเจ็ตก็ได้หรือว่าจะระบบไฮบริดโซล่าผสมก็ได้ครับ นี่คือสองข้างทางนะครับสองข้างทางก่อน แต่ที่จริง หมู่บ้านสิงขรนี่จะแยกไปอีกนะครับยังไม่ใช่แค่นี้นะครับจะใหญ่มาก น่าจะเป็น พูดถึง7หมู่บ้านก็ว่าได้ครับที่ยังต้องมีแหลมยวนหลิงแดงไป ยังมีอีกครับ นี่พูดถึงแต่หมู่บ้านสิงขร นะครับ นี่ให้ดูสองข้างทางนะครับ450 หลังคาเรือนโดยประมาณนะครับเพิ่มตอนนี้ก็ อาจจะถึง500แต่ละปีก็ประชากรเพิ่มครับ นี่เส้นหลักนะครับให้ดูเส้นหลักก่อน ยังไม่ได้ เข้าไปในหมู่บ้านครับ ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านนี่ก็จะได้เห็นบ้านเรือนติดกัน คือที่จริง ใช้อยู่ก็เป็นระบบโซล่าครับโซล่าแบบ ปกติครับ โซล่าแบบชาร์จมือถือ ทั่วไปอยู่ในบ้านครับนี่ทางเข้านะครับทางเข้า นี่นะมีโซล่าครับโซล่านี่เป็นของหลวง นี่ทางเข้า หมู่บ้านนะครับ ที่มาจากโมเดาแล้วก็ จะเข้ามาหมู่บ้านสิงขรก็จะเข้าทางเส้นนี้ นี่ก็จะ เริ่มเข้าหมู่บ้านแล้วครับ หมู่บ้านก็จะมีบ้านก็จะมีสองข้างทางในหมู่บ้านสิงขรก็จะมี ชนเผ่ากะเหรี่ยงมาร่วมนะครับแล้วก็ มีแขกบ้างครับเพราะว่าเราไม่ได้ปิดกั้น แต่ส่วนมาก หมู่บ้านสิงขรจะเป็นคนไทย เลยครับหรือว่าคนไทยพลัดถิ่นหรือว่า คน ไทยตกค้างหรือว่า คนไทยสิงขรนี่แหละครับ นี่คือ พวกเราคนไทยครับ ซึ่งดูแลตนเองครับเป็นพื้นที่ ดูแลตนเอง ปกครองตนเองนะครับมีผู้ใหญ่มีกำนัน นะครับ มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มีหัวสิบนะครับการดูแลก็ จะเป็นประเภทแบบนั้น นี่ให้ดูสองข้างทางนะครับ สองข้างทางหมู่บ้านก็บ้านก็จะติดกันครับก็ นี่ก่อนถึงวัดนะครับนี่จะมีวัดก็จะเป็นวัดไทยครับ ก็ พ่อแก่สงวน เป็นเจ้าวาดนะครับหรือว่าที่เรียกที่รู้จักกันนะครับ หาข้อมูลได้ทาง YouTube ครับนี่คือทางเข้าวัด สิงขรนะครับหรือวัดสิงขรวรารามนะครับ นี่ตาม YouTube ก็มีครับ ตาม YouTube ก็มีนี่วัดสิงขรวรารามโดยพระไทยทั้งหมดนะครับ การสวดการพิธีกรรมต่างๆเป็นไทยหมดนะครับนี่หมู่บ้านนี่ทางเข้าหมู่บ้านหลักนะครับ นี่หมู่บ้านหลักแล้ว ตอนนี้เสาไฟก็ไม่มีนะครับ เสาไฟอะไรยังไม่มีนะครับคือบริสุทธิ์ 100% ยังเป็นธรรมชาติ สิ่งที่เราต้องการคือ เครื่องเจ็ต500 กิโลวัตต์ที่ลงทุนนะครับ มาลงทุนนะครับแล้วก็การลงทุนนี่คือระยะยาวนะครับไม่มีกำหนดสัญญา เหมือนดูแลคนไทยดูแลเอง ที่นี่ไฟก็เรากำหนดเองนะครับ เรา กำหนดเองได้เลยแต่ให้ ประชากรให้อยู่ได้นะครับ ประชากรให้ประชาชนได้มีไฟฟ้าใช้ได้ความเจริญเข้านะครับ ถ้าไม่มี ไฟ มันทำอะไรไม่ได้ครับไม่ว่าอะไรทั้งหมด ต้องการไฟก็จะเป็น ตู้เย็นพัดลมทีวี อะไรที่ต้องการครับสิ่งที่จำเป็นมันไม่มีครับแต่ทุกคนที่นี่ ประชากร หรือว่า ประชาชนนะครับที่ดินมูลหรือว่าประมาณ100 เอเคอร์หรือว่า50 เอเคอร์นี่ปกติต่อ1คนครับประชากร1ท่านนี่ก็จะมีที่ดินของปู่ย่าตายายหรือว่าที่ดินทำกิน100ไร่ปกติครับที่นี่ก็เลยไม่ได้ ลำบากครับบ้านสิงขรถือว่าไม่ได้ลำบาก ก็ถือว่าชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็มีเงิน การใช้จ่ายเพียงพอครับนี่ให้ดูนะครับ การให้ดูนี่ก็ให้ดูสองข้างทางนี่ซอยอีกซอยนะครับ หมู่บ้านสิงขรก็จะมีหลายซอย เดี๋ยวผม จะให้ดูบรรยากาศแล้วก็จะ ให้ดูภาพสูงอีกทีนะครับภาพสูงก็จะมีให้ดู ว่า มัน หมู่บ้านบรรยากาศเป็นแบบไหนก็ประมาณนี้ครับ นี่คือ ไฟฟ้าไม่มีเลยนะครับเสาไฟไม่มี ต้องเดินใหม่ทั้งหมด เครื่องจักรระบบ การเดินต้องมีทีมงานวิศวะหรือว่าอะไรต้องมาสำรวจครับ แต่นี่คือผม ได้ทำการตรงนี้ก็เพื่อรองรับการท่องเที่ยว เพื่อรองรับการตลาดที่จะต้องโตนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ การสู้กับ covid ต่อไปก็จะมีวัคซีนอะไรก็ คงจะดีขึ้นนะครับนี่สองข้างทางนะครับที่เห็นบ้านคือบ้านแต่ละหลังนี่จะเป็นไม้นะครับ เป็นไม้เริ่มจะพัฒนาเป็นปูนนะครับแต่เป็นไม้กันบ้านโบราณนะครับคนไทยเป็นหลักนะครับ คนไทยเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนมากคนไทย จะเป็นการปกครองเป็นคนไทยเป็นหลักเลย ครับผม นี่คือให้ดูคร่าวๆนะครับให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเลย นะครับ ว่า ทางประชาชนต้องการ ไฟฟ้าที่จะเข้าในหมู่บ้าน การพัฒนาตรงนี้มันจะยั่งยืนครับเราอยากให้ยั่งยืนเราไม่ อยากให้ ทาง นายทุน จากรัฐอื่นหรือว่าจาก ชาติอื่นเข้ามาครับเราอยากให้เป็นของเราครับเราอยากให้การดูแลเป็นของเราคนงานเป็นของเรา การดูแล สัมปทานระยะยาวเราดูแลตนเองนะครับ นี่ก็เป็น ที่เราต้องการนะครับเพราะว่าการพัฒนา ผมมีตลาดนะครับจะต้องพัฒนาตลาด การค้าไปด้วยครับเพราะปัจจัยสำคัญคือตลาดการค้าตรงนี้จะเป็นหัวใจหลักนะครับการค้าที่มา ที่ไม่ต้องส่งไปมะริดนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตเกาะสองขึ้นมาต่อไปแล้วน้องจะไม่ได้รับสินค้าแล้วนะครับจะไปสิงขรนี่จะรับสินค้าเพื่อส่งให้ที่ด่านสิงขรนะครับ นี่ครับบรรยากาศคร่าวๆนะครับยังไงก็ มีอะไรก็ผมจะรายงาน ไปให้ชม อีกนะครับยังไงวันนี้ก็แค่นี้มีอะไรเดี๋ยวก็แจ้งอีกทีครับสวัสดีครับ